สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีตอนเจ๊าๆ ครับ นี่เป๋นบรรยากาศหลังบ้านครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงเกิ่งครับ อุณหภูมิตอนนี้ ณ ตอนนี้ประมาณ 14 องศาครับ อากาศก็จะเย็นอยู่ประมาณ ถัดจากนี้ไปแหมประมาณ 1 อาทิตย์ก็จะอยู่ราวๆ 10 กว่าองศาน้อยๆ นี่ครับ บนยอดดอยนี่น่าจะเลขตั๋วเดียวแล้วครับ อย่างภูชี้ฟ้านี่น่าจะเลขตั๋วเดียว ใผตี้จะขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวๆ เย็นๆ ครับ ขึ้นมาแอ่วเจียงฮายก็ขึ้นมาช่วงนี้ครับ เพราะว่าหนาวแต๊ครับ หนาวจัดเลย <coughs> นี่เป๋นอากาศธรรมดาครับ พื้นราบธรรมดา แต่บนดอยจะหนาวกว่านี้ครับ เดี๋ยววันนี้จะ <coughs> เปลี่ยนบุเล่รถไถครับ เปลี่ยนบุเล่รถอีแต๋น ซื้อมาแล้วครับ แต่บ่ได้มีเวลา ก็เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนครับ แต่ก็เอาบรรยากาศตอนเมื่อเจ๊าครับ นี่เป๋นพื้นราบครับ หมอกลงขนาดนี้ครับ บนยอดดอยนี่บ่ต้องถามครับ บ่ต้องสืบ หนาวกว่านี้แน่นอนครับ นี่ตะวันขึ้นแล้วนะ แต่ยังบ่หันเลย บ่หันแสงนักเตื้อ ยังหนาวครับ หนาวอยู่ บรรยากาศดีครับ ตี้สวนผมนี่จะหนาวกว่านี้ครับ หนาวเย็นกว่าตี้บ้าน เพราะว่ามันมีป่าล้อมหมดครับ 9 โมง 10 โมงก็ยังมีหมอกมีเหมยอยู่ แต่ถ้าเป๋นดอยอินทนนท์นี่น่าจะมีแม่คะนิ้งนะครับ หรือน้ำค้างแข็งนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนมูเล่รถไถกันครับ พอไปตางไหนก็จะมีแต่หมอกครับ ฝั่งปู๊นนี่ตี้จริงต้องหันดอยนะ จะเป๋นดอยครับ มีแต่หมอกหมดเลย หมอกลงครับ เต็มบ้านเต็มจองนี่ สุดๆ ครับ ครับ ก็ตัวที่ใส่อยู่นี่เป็น 5 นิ้วครับ แต่ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับ เป็น 4 นิ้ว ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูครับ เพราะว่าถ้าใส่ตัว 5 นิ้วไปเดี๋ยวมันจะวิ่งในตี้ที่มันเป็นดินหล่มดินอ่อนบ่ค่อยดีครับ นะ ผมก็ดูใน YouTube มาครับ เพิ่นว่าใส่วินน้อย จะเหมาะสมกว่าในการบรรทุกครับ บรรทุกหนัก ถ้าวินใหญ่มันก็จะบ่ค่อยแฮงเท่าใด เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูครับ เดี๋ยวต้องแกะตัวนี้ออกก่อน ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ ก็ใส่ได้พอดีครับ เพราะว่าพูเล่ยันม่ามันจะต้องมีบาร์ตัวนี้ครับ มันจะบ่เหมือนของคูโบต้า อันนี้เป็นวงนอกครับ วงนอกมันจะใหญ่ วงนอกคือประกบกับตัวบนครับ ส่วนสายพานก็น่าจะใจ๊ของเก่าได้อยู่ เป็นเบอร์ 20 เฮ้ย เบอร์ 40 ปลาย 45 ก็ อันนี้บ่หันละ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะ 45 ครับ เฮ้ย 44 นี่ครับ สายพานเบอร์ 44 แต่ว่าจะไปซื้อมาเพิ่มเส้นหนึ่งครับ เดี๋ยวลองใส่พูเล่แล้วก็ขยับแท่นเครื่องใส่สายพานดูก่อน พูเล่นี่ใส่ได้แน่นอนครับ แล้วก็จะถอยแท่นเครื่องตัวนี้ครับ ไปทางปุ้นแล้วก็ก้องสายพานดูก่อน แล้วก็ต้องเลื่อนเครื่องขยับมาทางนี้หน้อยหนึ่งครับ เพราะมันร่องสายพานมันบ่ตรงกัน เดี๋ยวลงมือเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เลื่อนช่วงหัวเข้ามาเพี้ย แล้วก็จะต้องใส่สายพานครับ ก็น่าจะใส่ได้พอดีครับ เดี๋ยวต้องถอดพูเล่มาใส่กล้องสายพานแล้วก็เก็บทำสีครับ เก็บสีทำสีเสร็จแล้วก็ใส่สายพาน แล้วก็ไปซื้อสายพานมาเพิ่มเส้นหนึ่งครับ แล้วก็จะดึงให้มันสายพานมันตึง เพราะว่าบ่มีลูกเตะ วิธีดึงก็ใจ๊เจือกครับ ขันชะเนาะดึงเอา ดึงทีละน้อยทีละน้อยครับ เพราะว่าถ้าใจ๊คนยกนี่ คนเดียวบ่แป้ครับ หนัก ใจ๊วิธีขันชะเนาะดึงเอา ก็น่าจะใส่ได้พอดีครับ เดี๋ยวจะลองแกะพูเล่แล้วก็ใส่สายพานดูครับ ก็ใส่ได้พอดีครับ สำหรับพูเล่หน้า 4 นิ้ว แล้วก็พูเล่หัวหมูนี่จะเป็น 7 นิ้วครับ บน 4 ลุ่ม 7 เดี๋ยวตอนตึงสายพานก็ โอ้โห ค่อนข้างจะตึงเหมือนกันครับ ตึงเลยแหละ ตึงขนาดครับ แทบจะบ่ได้ขยับกลับคืนนะครับ โห มันติดส่วนไหนก็ แต่ที่แน่ๆ นี่ เดี๋ยวต้องถอดต่อไอเสียครับ ถ้าวางหัวได้ตำแหน่งแล้วก็ ถอดพูเล่ ทำสีเสร็จ ทำต่อไอเสียเสร็จก็พร้อมจวดครับ พร้อมซิ่งเลย ตอนนี้มันเหมือนจะติดต่อไอเสียเนาะ เดี๋ยวเราถอดออกมันก็ดูโล่งครับ ในส่วนนี้ น่าจะอยู่ตำแหน่งเดิมหมดครับ ต่อไอเสีย โอเค น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับการวางหัวใหม่ ส่วนมือหมุนเดี๋ยวต้องเช็คกำๆ หนึ่งครับ นี่นะครับ <laughs> ตำแหน่งมือหมุน ติดครับ ติดกันจนหน้า เดี๋ยวจะเลาะออก เลาะกันจนหน้าออก นี่ก็เหมือนจะติดครับ ไม่ต้องเว้า เว้าสักหน้อยหนึ่ง ก็เหลือแหมเล็กๆน้อยๆครับ เก็บรายละเอียดครับ อาจจะต้องได้ขยับมาตางนี้แหมน้อยนึ่งครับ แต่สายพานนี่ตึงขนาดครับ ตึงเปี้ยเลย เดี๋ยวจะทำสี ซื้อสีมาแล้วครับ เป็นสีส้ม ทำสีฟูเล ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ ในตอนแรกครับ จะเอาไปใจ๊งานก่อน เพราะว่าจอดเมินแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาชมกั๋นครับว่า เสียงตี้ได้ออกมาจะเป๋นจาใดครับ แต่เสียงเครื่อง 9.5 มันจะบ่ค่อยดังครับ ผมคิดว่ายันม่าน่าจะดังกว่า เพราะมัน 15 แรงครับ กั๋นชนหน้าเดี๋ยวต้องเลาะขอบตี้เชื่อมนี่ออกครับ เลาะออกไปเลย อาจจะเอาไปเชื่อมตังลุ่มครับ เชื่อมติดไว้ตังลุ่ม เอาไว้ดึงไว้ลาก ก็เดี๋ยวจะ เวลาทำสีคูเลเสร็จก็จะเช็คตำแหน่งศูนย์กลางครับ ของเครื่อง บ่หื้อมันกิ๋นสายพานนัก ตอนนี้มันดูเหมือนมันจะเบี้ยวๆ หน้อยนึ่งครับ แต่ก็บ่เป๋นปัญหาครับ เอาสายพานมาเพิ่มแบบหนึ่งเส้นน่าจะดีขึ้นครับ ใส่ไปสามเส้นเลย เอาไว้มาชมกั๋นต่อในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมาดูกั๋นว่าตอนเคลื่อนย้ายได้จะเสียงประมาณไหน ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม สวัสดีครับ